รวมกระบะยกสูง สีดำดุดัน 3 รุ่น 3 แบรนด์ ไมล์หลักหมื่น รายละเอียดจะเป็นยังไง มาชมกันเลย เริ่มที่คันแรกนะครับนิสสัน นาวาร่า Black Edition คันนี้ป้ายแดงเกือบ 800,000 ลดมา 300,000 กว่าบาทนะครับ เพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 389,000 บาทนะครับ มาคันที่ 2 นะครับ Isuzu Stealth นะครับ คันนี้ปี 2016 ป้ายแดงเกือบล้าน เพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 579,000 บาทนะครับ มาต่อคันที่ Toyota r o c c o นะครับ คันนี้ปี 2019 ป้ายแดงล้านกว่าบาท ลดมาเกือบ 300,000 เช่นเดียวกัน เหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้อย่างที่แจ้งไปในไฮไลท์นะ รวมกระบะสีดำดุดันนะครับ 3 แบรนด์ 3 สไตล์เลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กันนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนเนี่ย โทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละคันนะครับ รายละเอียดเป็นยังไง รับประกันได้ว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับอ่ะมาชมกันที่คันแรกนะครับ คันแรกนะฮะจะเป็นนิสสันนาวาร่า Black Edition นะครับ คันนี้เป็น cab นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะ อย่างที่แจ้งไปเลขไมล์เขาเพียงแค่40,000 โลนะครับ คันนี้นะครับ ป้ายแดงเกือบ 800,000 ลูกค้าเกือบ 800,000 นะ เรามาขายอยู่แค่ 389,000 บาทนะครับ คันนี้เลขไมล์40,000 โล ปี 2019 นะครับ สภาพตัวรถนะฮะ โครงสร้างนะ บอดี้เดิมนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับ สีเนี่ยเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ ได้มาชุดแต่งเดิมรอบคันแบบนี้ด้วยนะ จะมีติดเพิ่มก็จะเป็นพวกสกู๊ป rack หลังคาที่มีมาให้นะครับ นี่ฮะ Black Edition นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะ เขาจะมีสติ๊กเกอร์นะครับคาดที่ฝากระโปรงนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วให้มาด้วยนะ และยางนะครับ นี่เป็นรมดำมาทั้ง 4 วงเลยทั้งวงนะ นี่ไม่มีปัดงงปัดเงานะ รมดำมาให้นะครับ ดูดุดันเลยนะฮะ ยังไม่พอนะคาดสติ๊กเกอร์ลายสาดโคลนมาหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ให้ด้วยนะฮะ แฝงไปด้วยดีไซน์ล้ำนะฮะลูกค้ามีไฟเลี้ยวที่หูกระจกเป็น LED นะคาดเสริมหล่อมาด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์สีส้มคาดส้มตรงนี้นะฮะโอ้หล่อๆเลยนะคันนี้นะครับ บันไดนะครับ มีมาให้นะกันลื่นพร้อมแถบสีส้มมาให้ด้วยนะฮะโอเคนะครับ ได้บาคิ้วกันศาสตร์นะครับ พร้อมติด rack หลังคามาให้ด้วยนี่เสริมหล่อมาชุดเต็มเลยนะฮะโอ้โหอ่ะนี่ฮะมาชมสภาพภายในนี่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ให้มาด้วยนะ มีปรับ ไฟหน้าจอเรือนไมล์ด้วยนะ ออปชั่นผมบอกได้เลยว่าเต็มจริงๆนะลูกค้านะฮะจอเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับคันนี้นะครับ เบาะฟูๆตึงๆนะ เลขไมล์40,000รถปี 2019 นะครับ สภาพภายในเอี่ยมเอี่ยมอ่องๆ แบบนี้เลยนะ ใครหารถใช้งานนะครับพลาดไม่ได้นะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะลูกค้านะ นี่มาชมกันนะ นั่งได้สะดวกสบายนะ ถึงจะเป็นแคปแต่นั่งได้สะดวกสบายนะครับ แคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะ เห็นไหมฮะนั่งพนักเท้าพิงหัวน็อตไม่ขยับนะ นี่ส่องให้ดูเห็นเห็นชัดๆจะๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม ตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ สีเดิมนะ เอกสารชัดเจนนะลูกค้าใครออกรถที่เพชรยนต์เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าได้รถคัดเกรดรถเกรด A จริงๆนะ เอาไปสภาพพร้อมใช้ไร้กังวลนะครับ ลูกค้านะ เราคัดมาให้อย่างนี้เลยนะครับ รถสวยๆอย่างนี้นะครับ รถปี 2019 ไมล์40,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ ได้ชุดแต่งมาด้วยนะ นี่ได้sport bar มาด้วยนะ ลูกค้า โอ้โหนะ ไม่ต้องไปเสริมหล่อแล้วนะครับ ได้คันนี้ไปเนี่ยจบเลยนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ Black Edition อยู่ท้ายอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมแท้นะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นะครับ ได้ไฟครอบไฟเลี้ยวไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ โอ้โหนะอ่ะยังไม่พอคันนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะ เป็นนิสสันนะครับ ได้กล้องถอยมาด้วยนะนี่หล่อๆเท่ๆนะฮะอ่ะให้ชมเลยนะครับ มีU-box ติดมาให้อีกลูกค้าไม่ต้องไปลงทุนซื้อนะ นี่เป็นหมื่นนะหมื่นกว่าบาทด้วยนะฮะนี่แค่ของแต่งชุดแต่งเนี่ยคุ้มค่าแล้วนะ อันนี้คือฟรีดาวน์นะผ่อน6,000นะฮะ6,500 บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะ บริการไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ ไม่สะดวกมารับรถเอง เดี๋ยวเรามีบริการรถสไลด์ให้นะครับ นี่389,000 บาท รถปี 19 ไมล์40,000นะครับผ่อนอยู่6,500 บาทนะครับ รายได้13,000 14,000เนี่ยออกคนเดียวได้แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ได้ชุดแต่งมาเต็มๆแบบนี้นะ แล้วไมล์น้อยมาก อายุการใช้งานอีกยาวไกลนะครับอ่ะใครสนใจนะครับแคปหรือว่าโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ request มาได้เลยนะครับที่ผมเซลดิกนะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับอ่ะมาต่อที่อีกคันหนึ่งดุดันเช่นเดียวกันนะครับ อีซูซุสเตลนะครับ คันนี้ปี 2019 นะ ราคาป้ายแดงนะเกือบล้านนะ เพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะ เลขไมล์นะครับ 90,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมนะ โอ้โหอีซูซุสเตลเนี่ยว่าหายากแล้วนะ แล้วเลขไมล์น้อยด้วยนี่ โอ้โห หายากเข้าไปอีกนะครับ แล้วยิ่งเป็นสีดำดุดันด้วยนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรคุ้มนะครับ คันนี้โคมไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ L ไฟ daytime LED running light มาด้วยนะครับ นี่โคมไฟหน้าสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะ กระจังหน้าเงาๆแบบนี้นะครับ รถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับรถมือเดียวนะคันนี้นะรถมือเดียวใครได้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะครับโครงสร้างเดิมตัวถังเดิม body เหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมๆนะครับอ่ะมาดูที่ช่วงล่างกันนะครับไม่มีสนิมนะครับลูกค้าไม่มีปะไม่มีผุนะครับโช้คสวยๆใสๆเลยอย่างนี้นะปีกนกนะครับอ่ะ คันนี้นะครับอีซูซุสเตลคันนี้นะได้เป็นยางมิชลินนะฮะซีรีส์ยางนะครับ265/60 ขอบ 18 นะ แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะฮะนี่ฮะ ได้โป่งล้อแบบโอ้สงสวยเท่นะฮะ กระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมนะครับพร้อมไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะมีบันไดขึ้นให้ด้วยนะครับโอ้เป็นรถยกสูงนะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับรับกับตัวหูกระจกมากเลยนะฮะนี่ฮะโป่งล้อเนี่ยมาเดิมๆโรงงานฮะนี่ของสเตลนะดูหล่อมากไม่ต้องไปใส่ซุ้มล้อละนะครับได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะด้านท้ายเนี่ยมีกันชนนะครับสแตนเลสมาให้ด้วยพร้อมกล้องถอยหลังนะครับนี่นะฮะ ได้ไปออปชั่นครบๆนะคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะป้ายแดงเกือบล้านเลยนะครับเพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 579,000 บาทโอ้โหลูกค้าแล้วรถคัดเกรดมือเดียวนะไมล์ 90,000 โลโอ้โหหาไม่ได้แล้ว ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 หลักร้อยนะรายได้ 20,000 กว่าบาทเนี่ยซื้อคนเดียวจบแล้วนะครับ อ่ะมาชม นะ อ่ะมาชมคัสซีกันบ้างนะครับให้ดูเลยนะนี่คัสซีนะ เงาเงาอย่างฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีปะไม่มีผุไม่มีร่องรอยสนิมกินนะใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะลูกค้านี่ใครสนใจนะครับทักมาคุยมาสอบถามได้นะตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับผมนี่ให้ส่องดูหัวน็อตนะฮะลูกค้า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับรถเพชรยนต์เราคัดเกรดมานะ แทบจะน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ นี่ฮะเบาะฟูๆตึงๆนะครับคุมโทนดำหล่อๆแบบนี้ดูดันมาเลยนะครับภายในสะอาดสะอาดอ่ะ มาชมกันที่ฟังเสียงรถกันบ้างนะครับ มาชม เสียงรถกันหน่อย สักครู่นะครับ โอ้โห ชึ่งเดียวติดนะสวยๆใสๆแบบนี้เลยอ่ะ มาชมกันที่ภายในนะครับคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะนี่เป็นไงนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะได้เบาะคนขับไฟฟ้าภายในสะอาดสะอ้านนะครับเบาะฟูๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับ จอ 7 นิ้วนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับชุดเครื่องเสียงมีมาให้นะครับเดิมๆนะ นี่ฮะใช้งานง่ายนะครับใหม่ๆสภาพกิ๊บๆนะครับลูกค้าร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะผมบอกเลยแล้วรถอย่างที่แจ้งไปรถมือเดียวนะรถมือเดียวราคาป้ายแดงเกือบล้านนะครับเพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 579,000 บาทนะครับเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 91,000 กว่าโลเองนะครับใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะครับโอ้โหใครสนใจหาอยู่นะทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะเอามาชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับนี่ พาชมทุกซอกทุกมุมนะฮะไม่ต้องกลัวนะ พาชมทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนี่ฮะ เครื่องใสๆห้องเครื่องใสๆนะสภาพเนี่ยไม่มีการใช้งานไม่มี การเปลี่ยนตัดต่อแน่นอนนะครับ ดูจากลักษณะของสายไฟท่อยงท่อยางได้นะไม่มี การทัด กัดแทะของหนูด้วยนะฮะนี่ได้เดิมๆนะครับแผ่นเพจสวยๆใสๆเลย นะฮะยังอยู่ครบนะครับคานหน้านะครับตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันนะครับไหลยงไหลเยิ้มนะ ABS อยู่ครบนะครับหม้อลมเบรกสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ แก้มฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับนี่ได้แท้เดิมนะครับลูกค้าไมล์ 90,000 โลไมล์ 90,000 โลครับใช้งานยาวๆเลยผมบอกเลยนี่เครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยนะนิ่งๆเงียบๆนะฮะนี่ฮะไฟ daytime running light อย่างที่แจ้งไปนะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับโอ้โห สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ อ่ะ มา ปึ๊บนี่นะครับคันนี้ Isuzu Stealth นะทวนให้อีกรอบนะครับปี 2016 เลขไมล์ 90,000 โลสนนราคาเหลือเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับใครสนใจทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับสีดำดุดันแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะ Isuzu Stealth ด้วยนะครับโอ้โหนะครับแค่ปกติเนี่ยก็หายากอยู่แล้วนะรุ่นนี้และคันนี้ไมล์แค่ 90,000 โลโอ้โหยากก็ไปอีกนะครับใครหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้ทักมาคุยตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะมาต่อกันที่ ค่ายแบรนด์ดังพี่โตนะฮะคันนี้นะครับ Toyota Revo Rocco นะครับปี 2019 เลขไมล์ครับลูกค้าเลขไมล์ 70,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมสีดำดุดันแบบนี้เลยหล่อๆเข้มๆดุๆเลยนี่เดิมๆนะฮะยังหล่อขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าไปแต่งนะโอ้โหผมบอกเลยว่าดุดันมากนะครับอ่ะคันนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทโอ้โหป้ายแดงนี่ล้านกว่านะลูกค้าคันนี้เพชรยนต์เราขายแค่ 789,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทเองนะอ่ะมาดูตัวโครงสร้างตัวรถกันหน่อยดีกว่านะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะหน้าหล่อๆ Rocco นะครับพร้อมไฟ LED นะเรียงสวยๆเม็ดสวยๆใสๆแบบนี้เลยลูกค้าเดิมๆแท้ๆนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะนี่ฮะกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับได้เป็นสีเทา piano black มาเลยนะครับนี่รังผึ้งนะครับช่องรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีมากนะครับใหญ่ๆหน้าหล่อดุดันแบบนี้นะครับนี่ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับอ่ะ ด้านข้างนะไอ้นี่ชุดเดิมแท้โรงงานนะติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ซุ้มล้อบางอย่างเงี้ยที่ ซับด้านนอกเนี่ยจะไม่มีขายนะ ต้องมีเฉพาะโรงงานมานะครับ ได้เป็นซุ้มล้อบางนะครับ นี่ Rocco เช่นเดียวกันนะ ได้ล้อลมดำนะครับ ทั้งวงนะครับ4ล้อเลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นซีรีส์ยาง 265/60 ขอบ 18 นะครับ ลูกค้านี่ ดอกยางเหลือๆใสๆนะนี่ให้ดูโช้คโอ้โหเป็นไง ไม่มีร่องรอยของสนิมนะครับ การปะการผุเลยนะครับโช้คสวยๆใสๆนะครับ ปีกนกคมๆนะครับคันนี้นะอ่ะ ไฟเลี้ยว LED หูกระจกนะครับ หูกระจกทำสีเดียวกับตัวรถมันให้ด้วยนะครับ และที่เขามาเนี่ยเขาคิ้วสแตนเลสมาเลยนะ คันนี้เป็น smart keyless push start นะครับ นี่เดี๋ยวไล่มาก่อนนะ ชมรอบตัวนะครับ มือเปิดเบ้ากันรอยนะครับ ได้เป็นแบบ Kevlar มาให้ด้วย นี่ซุ้มล้อหลัง นี่ให้ดูนะฮะ นี่ฮะล้อสวยๆใสๆนะ ไม่มีครูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับ ใช้งานยาวๆคัสซีนะครับ ลูกค้าฉ่ำๆเลยนะ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะฮะนี่ฮะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างนะ สวยๆ ใสๆนะครับสำหรับอีซูโตโยต้ารีโว Rocco คันนี้ ไม่พอชุดแต่งเขา ได้ sport bar แท้เดิมนะครับ นี่ติดรถนะครับ ติดรถมาให้เลยนะ สติ๊กเกอร์คาดด้านท้ายนะฮะ Rocco นะครับ เอกลักษณ์มองเห็นชัดเจนนะนี่ฮะอ่ะมาที่ด้านท้ายนะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ด้วยนะฮะพร้อมกล้องถอยหลังนะ พร้อมกล้องถอยหลังมีมาให้ และที่สำคัญนะเขามีกุญแจล็อกฝาท้ายด้วยนะฮะ หลายท่านอาจจะงงว่าฝาท้ายจะมีกุญแจล็อกทำไมนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์นะเฉพาะในไทยนะ ขโมยไฟท้ายกันนะครับโอ้โห ค่ายรถยนต์ถึงขั้นต้องทำกุญแจล็อกมาให้นะฮะอ่ะนี่ฮะ แครี่ กระบะไลเนอร์เนี่ยยังใสๆอย่างนี้เลยลูกค้าใช้งานน้อยมากนะ อย่างที่แจ้งไปนะรถปี 2019 เลขไมล์70,000 โลนะครับสนนราคารถมาให้เกือบ 300,000 บาทนะคันนี้เหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับโอ้โหใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะ สวยๆใสๆนะครับแทบไม่มีรอยบุบลักยิ้มมาด้วยนะอันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดสปาให้อีกรอบรับรองว่าหล่อเลยนะฮะเดิมๆนะฮะนี่ดูด้านข้างรอบคันนะแทบไม่มีตำหนินะครับลูกค้าอ่ะชมด้านท้ายกันก่อนดีกว่านะ นี่ นะครับ นั่งด้านท้ายยังสะดวกสบายเลยนะลูกค้าผมบอกได้เลยนะฮะเบาะฟูๆตึงๆนะสภาพการใช้งานน้อยนะมีแอร์หลังให้ด้วยนะที่สำคัญนะ แป๊บเดียวเย็นนะคนข้างหลังไม่ต้องทนร้อนนะฮะภายในเนี่ยดุดันจริงๆนะครับสำหรับ Rocco นะเพราะว่าเขาคุมโทนดำมาให้รอบคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเดินด้ายดำนะครับเพดานฝ้านะครับคุมโทนสีดำมาให้ดูดุดันนะครับเปื้อนยากนะครับสกปรกยากดูแลรักษาง่ายนะพวงมาลัย multifunction ให้มาครบให้มาเต็มจริงๆนะครับผม รับสายวางสายได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะนี่ให้มาเต็มให้มาครบนะครับคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับเป็น smart keyless พร้อม push start นะครับ ได้จอแท้ เดิมจากโรงงานเลยนะฮะแอร์เป็นออโต้นะครับนี่นะฮะควบคุมง่ายนะใช้งานง่ายนะครับผมที่สำคัญนะลูกค้านี่ฮะเขามีมาให้หมดนะครับ iStop นะครับแล้วก็ ESP นะครับระบบกันลื่นไถลมีมาให้ด้วยนะครับโอ้โหเนาะนอกจากจะ ตัวสมรรถภาพรถดีแล้วออปชันให้มาเยอะนะฮะตัว Eco Mode Power Mode มาให้นะครับลูกค้านี่รถ 2.8G นะครับมี Eco Mode นะครับเพื่อประหยัดน้ำมันมาให้ด้วยนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติใช้งานง่ายมากนะครับโอ้โหมีโหมดสปอร์ตให้อีกต่างหากใครหาอยู่พลาดไม่ได้นะ Toyota Revo Rocco คันนี้ปี 2019 เลขไมล์ 70,000 โลนะครับป้ายแดงล้านกว่าบาท เพชรยนต์เราขาย 789,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับสนใจทักมาคุยตามเบอร์ด้านล่างได้เลย request ผมมาก็ได้นะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับหรือจะดูเป็นอย่างที่บอกนะครับ3คันนี้เนี่ยคัดมาให้แล้วสีดำดุดันได้ไปหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะใครหาอยู่นะครับ request ตามเบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะครับหรือ request มาที่ผมนะครับดิ่งเพชรยนต์นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับเราอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับหรือ search ใน Google ก็ได้ว่าเพชรยนต์นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินติดต่อแล้วก็แชร์ location ให้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับก็โอเคขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนอีกนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์ของเรานะมีโปรโมชั่นมีแคมเปญเยอะแยะมากมายจริงๆนะใครหารถไว้ใช้งานสบายนะครับ ไร้กังวลนะครับรถคัดเกรด A นะครับต้องที่เพชรยนต์นะครับก่อนจะออกรถที่อื่นแวะมาดูรถที่เพชรยนต์เราก่อนนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมากๆนะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับผม